สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาถามเกี่ยวกับงานแนะแนว 20 คน 20 ความเห็นนะคะ คุณรู้จักงานแนะแนวมากเพียงไหน ตามไปดูกันเลยค่ะ
I used to bite my tongue and hold my breath, scared to rock the boat and make a mess. So I said quietly, agreed politely.
ก็นึกถึงว่าแบบเรื่องเกี่ยวกับที่เขาแนะนำมาว่าเราควรจะศึกษาต่ออะไร
พูดถึงวิชาแนะแนวนึกถึงตอนที่ทำกิจกรรม
ถ้าพูดถึงวิชาแนะแนว ก็จะนึกถึงอาจารย์ที่แบบ ชอบเรียกเข้าห้องอะค่ะ แล้วก็พูดว่าเธอจะไปเรียนต่อที่ไหน เธอคิดอะไรอยู่ประมาณเนี้ยค่ะ พวกอาจารย์ที่แบบอยากรู้เรื่องของนักเรียน แบบนั้นนะคะ
ถ้าพูดถึงวิชาแนะแนวนะครับ ก็อาจจะนึกถึง ไม่ต้องเรียนค่ะเพราะวิชาแนะแนวมันก็ไม่ค่อยได้เรียน
อาจารย์ป้อมสุนันทาพบแดง
อาจารย์ป้อมสุนันทาพบแดง
นึกถึงแบบ ครูที่แบบเหมือนเป็นนางฟ้ารู้ทุกเรื่องว่า เราจะทำยังไงต่ออะไรเงี้ยกับชีวิตเขาตอบได้ทุกคำถาม
ก็นึกถึงว่าแบบแนะแนวว่าชีวิตเราเนี่ยต่อไปจะเป็นยังไง แนวทางของชีวิต
ก็ถ้าเกิดว่าพูดถึงวิชาแนะแนวก็คงจะนึกถึงครูแล้วก็มีแบบพวกกลุ่มเด็กๆมาล้อมรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พูดถึงแบบ วิชาแนะแนวอะไรประมาณนี้
ถ้าพูดถึงวิชาแนะแนวของผมก็คือการที่อาจารย์มาแนะแนวแนะนำสิ่งดีๆให้กับเราอะครับว่าเป็นทางแนวทางที่ดีหรือว่าหากเรา ไม่เข้าใจในส่วนไหนเราก็ไปถามอาจารย์แนะแนวได้ว่าเนี่ยข้อที่ดีของเขาคืออะไรข้อเสียของเขาคืออะไรมาปรับปรุงใช้กับเราได้ดี
ก็อยากให้วิชาแนะแนวมีหลายๆคาบ ต่อสัปดาห์เพราะว่าเป็นวิชาที่สอนการใช้ชีวิตหลายๆอย่าง
ก็อยากให้วิชาแนะแนวค่ะเป็นแบบเรียนชิลๆแล้วก็แบบแนะแนวทางแบบอาชีพอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเราแบบเข้าใจง่ายแบบเข้าถึงได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากให้มีผ้าห่มแจกแล้วก็มีหมอนด้วยจะได้นอนสบายไม่อยากเรียน
อยากให้แนะแนวเป็นวิชาที่ รีแลกซ์มากที่สุด
ครับก็วิชาแนะแนวนะครับก็อยากให้อาจารย์เนี่ยบอกข้อมูลของ อะไรต่างๆให้กับเราได้ตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ วิชาแนะแนว ถ้าอยากให้วิชาแนะแนวเป็นยังไงสิ่งที่ผมต้องการก็คืออยากให้ ทำให้เด็กสามารถค้นพบตัวเองได้ ว่าเขาชอบอะไรนะครับ เขาสนใจอะไรแนะแนวสร้างแรงบันดาลใจทำให้เขาค้นพบตัวเองได้เนี่ยแหละ ใช่ครับ
อยากให้วิชาแนะแนวเป็นวิชาที่ให้ความสนุกสนานกับเด็ก แล้วก็ให้เป็นวิชาที่ช่วยให้เด็กอะครับค้นหาตัวเองเจอเพื่อที่จะได้ไปสู่ฝันของตัวเองได้ครับ
ชิลมากๆค่ะ
เรียนทำไมครับ
กยศ
เจ๋งมาก
ไม่เข้าใจ
มันเจ๋งมาก
สบายมาก
อนาคตค่ะ
You're the one for me. We go together like cookies and cream. You're so cute. The day I fell for you, I didn't have a parachute.
If you're feeling sick, I look after you, entertain you when you're feeling bored. I'll still love you back in the future when you're fat. You will never ever feel ignored. If you're feeling down.